เมนูได้กินผักอีกแล้วครับ วันนี้แกงอ่อมหมูเนี่ยแกงอ่อมทางภาคอีสานเนี่ยเขานิยมกินกันนะ มีข่าตะไคร้นะครับ หอมกระเทียมนะโขลกพริกจินดาแดงหรือพริกขี้หนูสวนก็ได้นะเผ็ดๆนะครับ หมูก็ใช้หมูสามชั้นนะเคี่ยวหมูกับเครื่องแกงให้มันเข้ากันดีก่อนนะครับพริกโขลกหยาบๆเอาก็ได้ไม่ต้องละเอียดนักนะครับ ก็ใส่หม้อลงไปเลยนะล้างครกสักหน่อยนะเสียดายพริกติดครกอยู่นะครับ ก็ตักใส่หม้อต้มหม้อแกงไปเลยเคี่ยวให้เดือดนะครับนี่น้ำปลาร้าต้มสุกใส่ลงไปนะจะได้กลมกล่อมกันนะรสชาติมันก็จะนัวนะผักกาดหัวนะครับ ใส่ลงไปให้นะให้อ่อนเละเลยนะครับ ฟักทองคนสูงอายุคนแก่กินง่ายหน่อย เอาแค่สุกก็พอนะผักกาดขาวมีอยู่นิดนึงกวางตุ้งสักมือหนึ่งนี่นะฮะได้กินผักสมุนไพรล้วนๆเลยต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆเข้าใบแมงลักผักชีลาวนี่หอมกลุ่นเลยนะครับกลิ่นเตะจมูกเลยนะครับนี่เสร็จแล้วก็ชิมให้ดีนะฮะพอถูกใจรสชาติก็ตักใส่ถ้วยคนละถ้วยนะพร้อมด้วยข้าวสวยร้อนๆสักจานหนึ่งนะครับแค่นี้ก็อิ่มแล้ว